ดูเหมือนว่าเรื่องแปลกๆกำลังจะเกิดกับครอบครัวนี้
และนี่ก็คือหนิงกับนัทนี่หนิงหนิงพี่ขอยืมหวีหน่อยสิมีหวีปะ
วิววิววิว
เออวันนี้แม่ก็ไม่กลับมาหาแล้วหรอ
ก็คงเป็นแบบนั้นแหละแม่ก็คงไม่มาหาหรอกแม่มีแฟนใหม่ไปแล้วตั้งแต่พ่อตายไปนะแม่ก็ไม่ค่อยสนใจพวกเราอีกเลย
ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะน้อยใจในโชคชะตามากๆที่แม่ของเธอนั้นหนีไปมีสามีใหม่และนี่ก็คือแม่ของเธอเธอเองก็เป็นคุณครูสอนพิเศษโอ้ยตายแล้วมีนัดเรียนกับคนนี้โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยแม่ยังจะทักมาอีก
เธอ อืมที่รักนอนได้แล้วมั้ง
และดูเหมือนว่าสามีคนใหม่เธอจะเป็นคนขี้เกียจมากๆว้ายตายแล้วฉันลืมนัดกับคุณแม่
อุ้ยลืมเลยลืมพาคุณแม่ไปนั่งสมาธิ
ที่โอ้ยนั่นไงเออไหนนัดกันวันนี้ดูเหมือนว่าเธอจะยุ่งอยู่ตลอดเวลาเออแม่คะเร็วๆหน่อยนะฉันไปแป๊บเดียวเองพาฉันไปหน่อยเถอะนะนะลูกๆแกแกก็กลับไปดูบ้างเออขนาดฉันพูดด้วยยังไม่สนใจฉันเลยเฮ้ยก็ได้แม่ก็ได้เดี๋ยวหนูพาไปแล้ว
และ
ไป
วันนั้นเองเขาก็ได้พาคุณแม่ไปที่ทะเลสาบแห่งนั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของเขาคุณแม่จะรีบทำอะไรก็รีบทำนะหนูไม่ว่างนะหนูจะไปสอนพิเศษลูกคนอื่นเนี่ยจะไปหาตังค์ทำไมให้ยุ่งวุ่นวายตลอดเวลาเลยจะมานั่งสมาธิทำไมไม่รู้เฮ้ยอย่าบ่นให้แม่นักเลย
หนึ่ง
ฉัน
ก็แค่ขอเวลามันทำสักหน่อยแล้วแม่ของเธอก็นั่งสมาธิอยู่พักใหญ่
และแล้ว แล้วเธอเองก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์สักพักหนึ่งผ่านไปได้ไม่นานเธอหันกลับมาเออคุณแม่เอ้าเห็นแต่รองเท้าแม่แม่แม่ตอนนี้เองที่เธอทำแม่ของเธอหายไปหรือว่าแม่ของเธอนั้นจะหล่นลงทะเลสาบนะคุณคุณแม่ฉันหายไปไหนไม่รู้อะและในที่สุดเธอก็ได้บอกสามีเธอ
ก็มาแจ้งความซะสิมันจะมีอะไรเยอะอะ
คุณคุณตำรวจคะแม่ของฉันหายเหลือเพียงแค่รองเท้ายังไงช่วยตามหาฉันด้วยนะแต่ดูเหมือนว่าตอนที่เธอเข้ามาแจ้งความนั้นคุณตำรวจก็ได้แต่รับเรื่องไว้แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรทำให้เธอนั้นเสียใจมาก
อืมอืมเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนก็ได้อืมอืม
และแล้วเธอก็ได้กลับไปหาลูกของเธอเพราะว่าคุณแม่ของเธอนั้นไม่อยู่
ลูกๆจ๋า
เอ้าแม่มาทำไมอ่ะแต่ไปอยู่กับสามีใหม่ไม่ใช่หรอจะมาทำไมแล้วยายหนูไปไหนอ่ะคุณยายล่ะดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่ค่อยรักคุณแม่ของเธอเท่าแม่แค่กลับมาดูเฉยๆว่าคุณยายกลับมาหรือยังคือว่าคุณยายหายตัวไปก็เป็นพ่อแม่นั่นแหละที่ทำยายหายไปไม่ใช่หรอไปหามาเลยนะหนูไม่คุยด้วยแล้วเฮ้ฉันจะทำยังไงดีคุณแม่ตอนนี้เด็กๆก็ไม่เข้าใจฉัน
ไหร่
และเมื่อเธอคิดว่าเธอจะกลับไปบ้านสามีวันนั้นเองเธอก็ได้รู้ความลับของสามีว่าสามีของเธอนั้นแอบมีลูกแล้ว
พ่อจ๋าหนูอยากกลับบ้านแล้วอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยพาหนูไปหน่อยนะนันนันนะพ่อนะ
ฮะ พ่อเหรออะไรกันเนี่ย
นะ เอ้าคุณมามามาตอนไหนเนี่ย
ไหนแกบอกว่าไม่มีลูกไงไอ้คนเฮงซวยเอ้ย
แล้วมันทำไมล่ะที่เธอก็ยังมีลูกเลยฉันมีลูกไม่ได้หรือไงแล้วไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย <laughs> ไปเถอะพ่อยายนั่นเป็นไข่เนี่ย
พ่อ พ่อไม่ชอบเลยเนี่ย
<laughs> แม่ก็มาหายตัวไปสามีใหม่ก็ทิ้งฉัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ผ่านไปแล้วเวลาสามวัน เธอเองก็มาสอนนักเรียนตามปกติ และแล้วเธอก็ไม่ได้เจอคุณแม่ของเธอ
หนิงหนิงกลับบ้านกับแม่ไหมวันนี้อ่ะและดูเหมือนว่าเธอจะสอนห้องลูกตัวเองด้วย แต่แล้วหนิงหนิงก็ไม่สนใจ
หนูจะกลับกับพี่นัทหนูไม่คุยกับแม่แล้ว
เออลูกสาวฉันก็ไม่เข้าใจฉันเลย
อยู่ดีๆ ลูกสาวของสามีใหม่ก็เดินมาหา
นี่คุณครูค่ะคุณครู
นี่เธอเรียนอยู่โรงเรียนนี้ด้วยเหรอ มีอะไรกับฉันจะพูดอะไรก็พูดมา ฉันไม่ชอบ
หนูได้ยินที่คุณคุยกับพ่อว่าคุณแม่ของคุณนะหายตัวไป
แต่ว่านะ หนูพอจะมีวิธีที่จะแนะนำนะจ๊ะ
ย่าหนูพอจะมีทางที่จะทำให้คุณยายคุณกลับมาได้ โดยใช้รองเท้านี้เลย ไม่เชื่อก็ตามไปดู
เฮ้ย ฉันจะเชื่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ฉันไม่มีทางเลือก ฉันต้องไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วแหละ และในที่สุดเธอก็ได้มาบ้านหลังนี้ตามที่เด็กคนนั้นบอก แน่ใจนะว่าหลังนี้เนี่ย เอ๊ะ นั่นไง
ดูเหมือนว่าจะมีจริงๆแฮะ
เมื่อเธอเดินทางมาถึงที่นี่ เธอก็ได้เห็นกับคุณย่าของเขา
เฮ้ย เหมือนปีศาจแม่มดเลย
ฉันรู้ว่าเธอมาเรื่องอะไรรองเท้าของคุณย่าเธอใช่ไหม เอามานี่ฉันจะทำพิธีให้
พิธีนี้คือพิธีผูกเท้านำทางนะ เอาล่ะฉันทำพิธีให้แล้ว เธอก็เอารองเท้ากลับบ้านได้ แล้วก็นะ ระหว่างทางเธอต้องนึกถึงคุณแม่อยู่เสมอ กว่าจะถึงบ้านวิญญาณก็จะกลับไป เธอก็จะเห็นคุณแม่ของเธอ และในที่สุดเธอก็ได้ทำพิธีผูกเท้านำทาง แท้จริงแล้วแม่มดตนนี้นั้นแอบนำวิญญาณบางอย่างเข้าไปในบ้านเธอ เธอกลับไม่ได้คุณยายเข้าบ้าน แต่กลับได้วิญญาณบางอย่างเข้าไปแทน และเมื่อผ่านไปสามวันตามที่แม่หมอบอก <laughs> เธอก็เดินกลับมาถึงบ้าน
มันก็สามวันแล้วทำไมคุณแม่
แต่สุดท้ายเขาก็เห็นคุณแม่มาอยู่บนที่นอนในบ้านเรียบร้อยแล้ว
คุณยายอยากจะพักผ่อนนะคุณแม่ คุณยายเหนื่อย ไม่มีอะไรหรอก หนูขอโทษแม่นะที่ลองตะโกนใส่แม่อะ
เพราะคุณย่าเพิ่งกลับมาวันที่สามนี้แหละ
กลับมาจริง ๆ ด้วย
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วให้คุณยายพักนะ
แม่มีอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรเนี่ย
คุณแม่เอารองเท้ามาให้คุณยายใส่ซิ
โอ้ดีมากหลาน <laughs> คุณแม่ฉันขอโทษนะที่ไม่เคยใส่ใจเลย พวกเราไปกินข้าวกันเถอะ
แล้วหนูอ่ะจะย้ายกลับมาอยู่กับคุณแม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้หนูทิ้งสามีนั่นไปแล้วมันแย่มากเลย
ฉันดีใจนะที่พวกเรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกอะยังไงซะฉันก็ให้อภัยหลานๆทุกคนแล้วก็ลูกด้วยนะ
ดูเหมือนว่าการกลับมาของคุณย่าจะทำให้ครอบครัวนี้มีความสุขอีกครั้ง เรื่องราวมันเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะว่าคุณยายของเธอนั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป และเหมือนไม่ใช่คุณยายเลย เมื่อเวลาผ่านไป นี่วันนี้เฝ้าดูแลคุณยายนะเด็กๆ แม่จะไปทำงานก่อนนะ เพราะว่าคุณยายอะยังไม่สบายเท่าไหร่
ไปเถอะแม่เดี๋ยวพวกหนูเฝ้าเอง
น้อยหนูก็มีความสุขที่คุณแม่กลับมาอยู่บ้านกับคุณยายแล้ว แล้วก็คุณยายก็มาอยู่กับเราแล้ว
แม่อย่าไปมีแฟนใหม่อีกนะ หนูไม่ชอบเลยอะไอ้คนนั้นน่ะเห็นไหม มันทิ้งแม่นิสัยไม่ดีเลย
แก่แดดเกินไปสิ นั่นมันเรื่องของแม่ไม่ต้องเลย
โอ้ยทะเลาะกันอีกแล้วอะ
คราวหลังไม่ต้องมาพูดแบบนี้กับแม่นะ เสียมารยาทสุด
เฮ้ยไปเถอะแม่ไปทำงาน
ๆ ดูเหมือนว่านัดกับแม่จะไม่ค่อยถูกกันนัก
เฮ้ยเดี๋ยวหนูเฝ้ายายเอง
และบ่ายวันนั้น
คุณยายก็ได้เดินมาหาหนิงหนิงแล้วคุณยายเองก็เริ่มทำตัวแปลกๆแล้วขอให้หนิง
หนิงช่วยยายหน่อย
อ๋อให้หนิงช่วยอะไรอ่ะ
และคุณยายเองก็ได้ชวนหนิงหนิงไปที่สระน้ำหลังบ้านก็ได้บอกกับหนิงหนิงว่าหาของให้หน่อยยายทำหาย
เธอก็
อ๋อ มันไม่เห็นมีเลยยายทำอะไรหายกันแน่เนี่ย
นั่นไงหนิงลงไปเก็บให้หน่อย
ไม่ไม่เก็บเองล่ะ
bye bye
ยายจะทำอะไรอ่ะ
สุดท้ายคุณยายก็ได้ผลักหนิงหนิงลงน้ำตัดมาที่เด็กหญิงปีศาจคนนี้ก็ได้กลับมาหาคุณย่าของเธอ
คุณย่าค่ะตอนนี้นางนั่นตายแล้วนะหนึ่งคน
ในที่สุดมันก็ตายเหลือพี่สาวมันสีนะตอนนี้ฉันบังคับยายมันได้แล้ว
เอาละ
แท้จริงแล้วเธอคือแม่มดปีศาจที่บังคับคุณยาย
ให้ฆ่าหลานสาวตัวเองทั้งหมด
และเมื่อนัดกลับมาแต่ข้างนอกก็มาหาคุณยายแล้วก็ได้ถามคุณยายว่า
คุณยายเห็นหนิงหนิงไหมอ่ะหนูไม่เห็นน้องอ่ะ
และคุณยายก็ได้บอกกับเธอว่า
ฉันฆ่าไปแล้วฉันผลักมันตกน้ำ
ฮะ ยายพูดอะไรอ่ะ
ฉันก็จะฆ่าแกด้วยถ้าแกไม่รีบไปซ่อนตัวซะถ้าซ่อนไม่มิดแล้วก็ฉันจะตัดหูแกอีกข้างแล้วก็ค่อยๆตัดถ้าเจอ
ยายยายเฮ้ย และตอนนี้เองคุณยายก็ได้ตัดมือตัวเองตอนนี้หนิงหนิงก็ได้หนีมาอยู่ที่ห้องแล้วก็ล็อกประตูโอ้ยฮัลโหลคุณแม่ทำไมไม่รับโทรศัพท์เนี่ยโอ้ยฉันจะตายอยู่แล้วนะแม่
ตอน
เธอก็ได้แต่ฝากข้อความเสียงไป คุณยายเป็นอะไรไปเนี่ยฉันว่าไม่ใช่คุณยายแล้วแหละคุณแม่ไปทำอะไรมานี่มันความผิดแม่ชัดๆถ้าฉันตายไปนะ
ดูเหมือนว่าวิญญาณคุณยายกำลังจะออกมาจากร่างเพราะตอนนี้มันกลืนกินตัวคุณยายไปหมดแล้ว
ในที่สุดฉันก็กลับมา
ยิ่งครอบครัวนี้ตายมากเท่าไหร่จะทำให้แม่หมอคนนั้นดูหน้าตาผุดผ่องสวยงามมากขึ้นมันคือการแลกชีวิตของคนทั้งคน
แต่สุดท้ายแล้วนัดเองก็ไม่รอด
ผีตัวนี้ก็ได้กินเขาเข้าไป
<laughs> อร่อยจังเลย
ยิ่งบ้านหลังนี้ตายมากเท่าไหร่แม่หมอผีตนนี้ก็ดูหน้าตาจะสะสวยมากขึ้น
เก่งมากหลานย่า
เหลือแม่มันเราต้องฆ่าแม่มันแล้ว
จะหมดเวลาอยู่แล้ว
ต้องไปสังเวยชีวิตแม่มันก่อน
เมื่อคุณแม่ของหนิงหนิงแล้วก็นัดกลับมาถึงบ้าน
เอ้าลูกฉันโทรมาเหรอเนี่ยอะไรกันแม่ก็ทำงานแม่ก็ปิดสายสิทำไมบ้านมันเงียบๆจังเลยเนี่ยหายไปไหนกันหมดเนี่ยคุณแม่คะนัดหนิงหนิงอยู่ไหมลูกไปไหนกันหมดล่ะเนี่ยแต่แล้ววิญญาณคุณยายก็ได้โผล่ออกมาในรูปร่างปกติจึงทำให้เธอนั้นหันกลับมาดู
เอ๊ะ โอ๊ยตกใจหมดแม่
แม่ลูกหนูละแม่และคุณยายเองก็ไม่ได้พูดจาอะไรแถมยังอุ้มแมวออกไปหน้าตาเฉยอะไรกันน่ะเธอก็ได้ตามไปดู
เอ้าแม่ นัดอะไรกันเนี่ยทำไมลูกฉันตาย
และตอนนี้เธอก็ช็อกมากสุดท้ายเธอก็มองเห็นศพจากข้างล่างเธอก็ได้ร้องไห้เสียใจอย่างมากเพราะว่าตอนนี้ลูกสาวของเธอทั้งสองคนได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา
แล้ว
เสียใจด้วยนะ
ย่าฉันตอนนี้คงจะสวยสะพรึงแล้วแหละ
หมายความว่ายังไง
ก็คุณย่าของหนูอ่ะบังคับวิญญาณคุณยายคุณไงล่ะ
ไอเด็กชั่วเอ้ยแกต้องตาย
ดูเหมือนว่าเธอจะแค้นมากๆก็จับเด็กโยนลงน้ำ
ทำให้เธอนั้นโมโห นี่คือสิ่งที่พวกแกทำกับลูกของฉันสมน้ำหน้าชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตแบบนี้แหละแกฆ่าครอบครัวฉันใช่ไหมแกหลอกฉันมาตั้งแต่แรกๆตายแน่
ไม่นะ
เมื่อเธอได้พบกับแม่หมอใจดำ
พอดีเลยเหลือแกคนสุดท้ายในบ้านหลังนั้นที่ควรจะตาย
ฉันจะเสกให้แกตายไปเลย
ในตอนนั้นเองแม่คุณแม่หยุดเถอะครับฮะพอเถอะครับอย่าทำบาปอีกเลย
เอง แกยังจะปกป้องมันอีกเหรอฉันเป็นแม่แกนะ
ไม่ครับ ผมก็เคยรักเธอ
น้อยหลบออกไป
ไม่แม่หยุดทำบาปได้แล้วกำลังฆ่าคนอยู่นะ
แต่แล้วมนต์ดำก็ไปตกลงที่ลูกของเธอและลูก
เอ๊ะไม่นะพี่ฉัน
นี่เขากลายเป็นคางคกไปแล้ว
จะลูกฉันฉันไม่ไหวแล้วฉันหนีดีกว่า
แต่แม่มดเองไม่ได้สนใจลูกของเขาจึงรีบลอยหนีไป
ฉันจะทำยังไงดีตอนนี้ฉันไม่เหลือใครแล้ว
เธอเองก็ได้หันมาที่คางคก
ฉันจะกินแกคอยดู
ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอคิดอะไรอยู่อยู่ๆเธอก็นึกอยากจะกินเนื้อคางคกขึ้นมาเธออาจจะกลายเป็นปอบไปแล้วก็ได้